เอาเถอะนะโมสามจบ
เอาว่าไป
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาอีกคนนั้นนี่นะ เอาอีกคนนั้น
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
โอ้
กรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ลูกหลาน
ที่ลูกหลาน
ได้ประมาท
ได้ประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าและลับหลัง
ต่อหน้าและลับหลัง
ควรก็ดี
ก็ดี
ไม่ควรก็ดี
ไม่ควรก็ดี
ขอให้หลวงพ่อ
ขอให้หลวงพ่อ
โปรดอโหสิกรรม
โปรดอโหสิกรรม
กับลูกหลาน
กับลูกหลาน สาธุ สาธุ สาธุทุกคนทุกคน อ้าว ผู้อาวุโส พี่วินสรงน้ำ สรงน้ำหลวงปู่กันพี่น้อง สรงน้ำหลวงปู่เอาขาใส่กะละมังลูกหลาน ได้ล้างมือล้างตีน
เอานี่แหละยังหลายดีหลวงพ่อ
นี่ <laughs> สรงน้ำหลวงปู่กันพี่น้อง
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อ
อ้าว สาธุทั่วพี่วิน
หลาน
โอ้ย เดี๋ยวที่หมดจากโลก
เออ จริงแหละพี่วิน พี่วินสามขัน
มันเพิ่มได้หลวงพ่อแปลงแบบนี้นะ
นี่เอาว่ากันไป
ของเพิ่มได้
ต่อไปกับพี่ดาว ขอพรหลวงปู่กันพี่น้อง ขอพรหลวงปู่สงกรานต์ สาธุ ต่อไปกับยายลิน
แข็งแรง ต้องเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆ
นานนี่ล่ะ แข็งแรง
แข็งแรงอยู่ หลวงปู่แข็งแรงอยู่
เดินปึ๊ดปึ๊ด
โพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆ
มา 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 มาเรียงคิว
คิวก่อน
คิวก่อน
คนใหญ่ก่อน เนี่ย คนใหญ่สุดนี่นะ นั่งดูโทรศัพท์
เปิดเมิดเนี่ยนะ
นี่ยันบ่ไปส่งให้หมูเฮ้ย มื้อเช้านี่
สาธุ มีโชคมีลาภ สาธุ เอาทั่ว
ไอ้ยังหายแววมาล่าง
หายแล้ว เอาแวว น้องแววไป อ่ะ น้องแววก่อนก็ได้
หาอาจารย์ก่อน
อ่ะ อาจารย์ก่อน อ่ะ น้องแววถือ
คนใหญ่ก่อน โอ้ก่อน
ต้องให้ผู้เฒ่าก่อนเนาะ
ให้ผู้เฒ่าก่อน
โอ้ย ฉันบ่ยอมเฒ่าเลยอะ แม่นะยอมเฒ่า
อุ้ย อุ้ย พุ่นน่ะ
ขอพรหลวงปู่กัน ปีใหม่แล้ว สาธุ ขอให้หลวงปู่มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆ หลวงปู่เอ้ย เฮงๆ ปังๆ เลยหลวงปู่เอ้ย สาธุ
เอา
<laughs> มาหน่อยมาทองเต็มแขนเนาะ
คนนั่นแหละ คนนั่นนั่นแหละ
เหนือกระทำเหนือกราบเป็นเกณฑ์นะคะ นั่นเห็นไหม
น้องทาม น้องทาม เอาน้องเหนือ บัดที่นี่น้องเหนือค่อยเบิ่งอีหยังแปลกๆ เลยพี่น้อง เออ น้องเหนือสรงน้ำหลวงปู่ เหนือทำเป็น เหนือทำเป็น ให้พรลง เออ เออ ดูน้องเหนือทำพี่น้อง เออ วางขันโปะเลย วางขันโปะแล้ว สาธุ วางขันโปะเลยพี่น้อง
อย่างนั้นนะทำ
อ่ะ น้องทำ
ทำเป็นไหม ทำเหมือนลุงเหนือเป็นไหมเนี่ยนะทำเนี่ย
จะเอาน้ำไปลูบ
เออ ฮู้จักกราบก่อนด้วย
พาไปทำเลยเหรอ
เออ ไป
ตั้นไป
น้องไตตันมาที่นี่ น้องทำ
ตั้นกราบก่อนลูก
กราบก่อนลูก กราบหลวงปู่ก่อนลูก
โอ้ เมาเลยทีนี้ นายเมาเด้อ
ล้างมือเจ้าของ
น้องไตตัน
กราบลงลูก กราบ
กราบลงสามครั้งลูก เออ สาธุ
แล้วเมา